สวัสดีครับ ผมนาย Kaentawan Petkaen ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ในโรงเรียนกัลยาณวัตร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สายการเรียนห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมครับ ความสามารถพิเศษของกระผมนะครับ คือผมสามารถคิดวิเคราะห์ออกแบบโครงงานเกี่ยวกับการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมได้อย่างสร้างสรรค์ เนื่องจากว่าผมได้มีการแข่งขันโครงงานทางด้านวิทยาศาสตร์ทำให้ผมต้องฝึกทักษะในการออกแบบโครงงาน และการตอบคำถามของกรรมการอย่างถูกต้องและตรงประเด็นครับ นอกจากนี้ผมยังเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย มีเพื่อนเยอะ และมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอครับ กระผมเลือกสาขานี้เพราะหลักสูตรที่นี่ไม่ได้มีแค่การเรียนเชิงทฤษฎีแต่อย่างเดียว แต่มีการเรียนรู้เชิงปฏิบัติการจริง ทั้งการทดลองในห้องปฏิบัติการ และการลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำเน่าเสีย เพื่อแก้ไขปัญหาภายในชุมชนและสิ่งแวดล้อมครับ เป้าหมายของผมคือการทำงานที่เกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผู้คนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสิ่งแวดล้อมยังคงอยู่สืบไป ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม จะเป็นก้าวแรกที่แข็งแรงและสำคัญที่จะทำให้ผมไปถึงเป้าหมายนั้นได้จริงครับ